มรดกปลอดภาษี พ่อแม่นะครับที่ทิ้งมรดกไว้ให้ลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเปลี่ยนชื่อก็มีค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับ แล้วยังต้องมีภาษีมรดกด้วยนะครับ ก็คือถ้าในต่างประเทศนะครับ มีอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ถึงกับมรดกเนี่ยถึงกับแบบว่าปล่อยรกร้างไว้เลย เพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปเสียภาษีมรดกนะครับ แต่ว่าแตกต่างครับกับ อย่างหนึ่งครับที่เป็นมรดกที่ไม่ต้องเสียภาษีก็คืออะไรครับ ก็คือทุนประกันชีวิตนั่นเองนะครับ ที่เป็นมรดกที่ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ อย่างคุณพ่อผมเองนะที่คุณพ่อผมเนี่ยที่จากไปแล้ว แต่ก็มีในส่วนของบ้านที่ดินนะครับ ที่ผมเองเนี่ยจะต้องไปทำเรื่องนะครับ คือจะต้องไปขึ้นศาลครับ ต้องไปทำการฟ้องร้องก่อน แล้วก็ มีหนังสือคดีถึงคดีถึงที่สุดมาก่อนครับ นะครับ แล้วก็ไปทำเรื่องที่กรมที่ดินนะครับ